สวัสดีครับ ผมเจมส์นะครับ หรือเพื่อนๆเรียกผมว่า KHOTJAMEZ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ที่หนึ่งห่างจากซิดนีย์ประมาณ 2 ชั่วโมง ถ้าใครได้อยู่ซิดนีย์มาสักพักหนึ่งแล้วอ่ะ อาจจะเห็นมาบ้างในโซเชียลใน Facebook Instagram พวกนี้นะครับ เป็นแบบ อารมณ์ประมาณว่า country country หน่อย อุบไว้ก่อนแล้วกันว่ายังไง เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดู แล้วก็จะพาไปดูว่ามันคุ้มกับราคาที่จ่ายไปหรือเปล่า แล้วก็กับการเดินทางไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆเรามาถึงกันแล้วนะครับ นี่ ดูคร่าวๆนี่แบบนี้ จอดรถด้านข้างได้เลย ติดกับตัวบ้าน นี่ภายนอกนะ พาไปดูรอบๆบ้าน เขามีไฟพิษให้ด้วย yeah บรรยากาศโดยรวมโอเคนะ นี่ตัวบ้าน ไปครับ ไปดูด้านในกัน อ๋อ ต้องใส่โค้ดก่อนนะครับ ร้อนหัวแล้วเนี่ย เราได้โค้ดมาเป็น นี่ ทาดา โอเค มาแล้ว ในห้องครัวนะฮะ อุปกรณ์ครบอยู่นะตู้เย็นอยู่นี่ เย้ ไม่มี มีดทำสเต็กเหรอ อ๋ออยู่นี่หมดเลย skewer ก็มี เฮ้ย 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 ด้านบนนี้ ร้อนดีเหมือนกันฮะ นี่ มีอีกอย่างเซอร์ไพรส์ผมนะครับ นั่นคือส้วม นี่ ทาดา งงเลยสิใช้กันยังไงผมพาเปิดดูข้างใน มันจะมีที่หมุน อยู่นี่ครับ หมุนเปิดปิด ก็จะหมุน แบบนี้นี่เอง มาครับ เตรียมก่อกองไฟกัน
Give a damn about a hater when I feel like it. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please, I'm tryna get paid. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please, I'm tryna get paid.
I've been broke for 27 years. I ain't going for 28. Been seeing you niggas flexing and finessing this shit. You know I ain't never ate. Been seeing you shining, all that designer. You ain't get your little bro play. That's how I know you fake. Bitch, that's how I know you fake. Get it straight. Been seeing you niggas flexing and finessing this shit. You know I ain't never ate. Been seeing you shining, all that designer. You ain't get your little bro play. That's how I know you fake. Bitch, that's how I know you fake. Get it straight.
นี่ครับเพื่อนๆ ผมไปซื้อข้าวโพดมาหนึ่งฝัก หนึ่งฝักหนึ่งหัวหนึ่งสักอย่างอะเป็น corn cheese นะครับ ไม่ใช่สิหรือว่าเป็น corn sweet นี่ เอาไป ลนไฟแล้วเมื่อกี้ สภาพมาเป็นแบบนี้มาดูว่าข้างในเป็นยังไง ราคามันแค่ 1.5 ดอลลาร์ออสเตรเลียนะครับ นี่ แกะดูกัน สภาพ ผมก็ลืมถ่ายให้ดูก่อนหน้า นี่เอ้ย โอเคอยู่เนาะ อุ้ย มีไหม้ไปนิดนึง นี่เห็นไหมไหม้ไปนิดนึง ก็โอเค ก็เป็น American style นะครับ ดูซิว่า corn sweet มันจะ sweet สมชื่อหรือเปล่า อ้าย เชี่ยร้อน ร้อนครับ ลวกปากเรียบร้อย แย่จัง โอเค ผมจะทิ้งไว้ตัวนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาชิมกัน มาครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเย็นแล้วแหละ เอามาลองกัน corn sweet มันจะ sweet สมชื่อหรือเปล่า ผมยังรู้สึกว่ามันยังโตไม่เต็มที่ครับ เหมือน ตัวเม็ด มันยังเล็กอยู่ แต่ความหวานได้หวานหวานจริงหวานจริง อันนี้หวานจริงต้องยอมรับเขาหวานจริง แต่ โอเคนะโดยรวมผมว่าโอเคกับ ดอล50โอเคครับ เพื่อนๆลองไปทำกันดู ผมว่าโอเค เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆผมจะมาสรุปเรื่องของที่พักเมื่อคืน ถามว่าดีไหมดีมาก ผมชอบมากนะ ชอบมาก แต่มันจะมี เอางี้ดีกว่า ผม list ข้อดีข้อเสียไว้แล้ว การมาที่นี่นะครับ สิ่งที่จำเป็นเลย firewood ฟืน และโชคดีที่ขับรถไปจากนี่ประมาณ 4 นาที 5 นาที มันจะเป็น Bunnings นะครับ มันจะมี firewood ขาย มีอุปกรณ์บาร์บีคิวขายอะไรเงี้ย ถ้าจำเป็น แต่ที่จำเป็นเลยคือ firewood แน่นอน 2 ผมแนะนำให้เพื่อนๆนำเตาแก๊สมาด้วยนะครับ เตาแก๊สปิกนิก ที่เป็นแก๊สกระป๋องอะครับ เพราะว่า เตาแก๊สที่บ้านเนี่ย มันเป็นไฟฟ้าแล้วมันไม่ค่อยแรง มันเหมาะสำหรับทอดไข่ทอดเบคอน breakfast ตอนเช้าเฉยๆ มันไม่เหมาะสำหรับการทำกับข้าว เหมือนอย่างที่ผมทำเมื่อคืนการย่างสเต็กการอะไรเงี้ย ผมโชคดีที่ผมเตรียม เตาแก๊สปิกนิกมาด้วย อันดับต่อไปก็ลำโพงที่บ้านเขามีมาให้นะครับ ดีมาก ซึ่งดีมาก แต่ไม่มีบลูทูธ แนะนำให้เพื่อนๆเอาสาย AUX มาด้วยนะครับ ที่เป็นสาย AUX สองฝั่ง เสียบกับโทรศัพท์กับ เสียบเข้าลำโพงห้องพักเขามีให้นะครับ ต่อมาก็ ส้วมหลายๆคน อาจจะไม่เคยลองใช้แบบนี้ แต่ผมรู้สึกว่า มันดีแต่ไม่ชิน เอางี้ดีกว่า แต่ผมเอาจริงนะผมไม่ได้ใช้เลย <laughs> ต่อไปก็ ความรู้สึกดีอีกอย่างหนึ่งเหรอ ผมว่า มันเป็นธรรมชาติ มันเป็นคอกม้าล้อมรอบอะครับ แล้วก็ ไม่ได้ เป็นป่าแบบน่ากลัวนะ ห่างไปจากนี้ประมาณแบบ100 เมตร 200 เมตร เป็นถนนนะครับ เส้นหลัก มันนิ่งอยู่ไม่ไกล โคอยู่ไม่ไกล มันซื้อของได้ง่ายมาก สะดวกมากจริงๆ แต่ยังคงเป็นต้นไม้ล้อมรอบ เป็นฟาร์มม้าล้อมรอบนะครับ ต่อไปก็สิ่งที่อยากให้เตรียมมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ หมวกกันน้ำค้าง ใช่ครับ ตอนกลางคืนพอเรานั่งกองไฟ พอเริ่มประมาณเริ่มมืดเริ่มอะไรมันจะมีน้ำค้าง อยากให้เพื่อนๆเตรียมหมวกมาด้วยเพราะอากาศเย็นมากจริงๆ แต่ดีครับชอบชอบ เรื่องที่จอดรถโอเคมาก ที่จอดรถดีติดกับตัวบ้านเลย ไม่ต้องห่วงว่าใครมาเดินเพ่นพ่านหรือรถจะหายหรือ เอาของมีค่าไว้ในรถเอาไว้ได้นะครับ มันมีความเป็นส่วนตัวมากๆ ความสะอาดที่พักผมให้ ถ้าให้จากเต็ม10หรอ 9 เต็ม 10 ผมให้ 9.5 แล้วกัน ไม่ดิ 9.8 แล้วกัน ผมให้ 9.8 เลย ความสะอาดดีมากนะครับ ดีมาก ไม่ได้อึดอัด ไม่ได้ น่าเกลียด สิ่งอำนวยความสะดวกพร้อม อันนี้พร้อมจริง เขามีกาแฟให้ tea ให้ sugar ให้ ถ้ากินกาแฟแบบเราก็อาจจะซื้อแค่ครีมเข้ามา นมพี่นมเข้ามา เขามีเอสเปรสโซ่แบบเขามีเครื่อง drip กาแฟให้ด้วยนะครับ เขาเรียกว่าเครื่อง drip เปล่าไม่รู้เนาะ ที่เป็นกระปุกใส่ลงไปอะแล้วก็กดมา ประมาณนั้นผมไม่ใช่สายกาแฟผมไม่รู้หรอก
Capsule coffee machine.
อะไรอีกความเป็นส่วนตัวดีมาก เป็นส่วนตัวมากๆ มาก ๆ เลยจริง ๆ นี่เต็ม10เลย จริง ๆ ไม่มีใครมายุ่งทั้งนั้น วิวและบรรยากาศโอเค เครื่องใช้ไฟฟ้าพื้นฐานมีให้หมดนะครับ มีไดร์เป่าผมให้ ไมโครเวฟ เครื่องทำน้ำร้อน เครื่องปิ้งขนมปัง มีเตาไฟฟ้า มีกระทะ ตะหลิว ช้อนส้อม มีด ทุกอย่างมีครบ มีดมีหลายไซส์มาก ผมชอบมาก ผ้าห่ม ฮีเตอร์ แอร์ ทุกอย่างมีครบหมดเลย ยาสระผม ผ้าเช็ดตัว มีครบจริง คือเราแค่ซื้อของมาทำกินของเราอะแค่นั้นเอง เขามี skewer ให้ด้วยอะไม้เสียบอะครับ เขามีไม้เสียบให้ด้วย ถ้าจะแบบว่าเอาอะไรมาเสียบย่าง แต่ ไม่มีตะแกรงย่างนะครับ ถ้าใครพกมาด้วยก็ดี ผมไม่ได้พกมารอบนี้ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆพกสายไฟพ่วงยาวๆมานะครับ เนื่องจากบางทีเราอยากเอาลำโพงไปตั้งข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาไม่มีมาให้แล้วสายมันคงจะยาวไม่พอ แนะนำเอาสายพ่วงมาด้วยกับสาย AUX นะครับ ที่ถ้าเกิดจะฟังลำโพง เรื่องระบบความปลอดภัยที่นี่ไม่ใช่ว่าใครจะขับรถเข้ามาที่นี่ก็ได้นะครับ เขาจะมีโค้ดให้ตอนที่เรา book โรงแรมไปแล้วเขาจะส่งโค้ดมาให้เราว่าเข้า gate ต้องกดโค้ดนี้ ประตูบ้านที่เก็บกุญแจเขาจะให้โค้ดมาให้เรากดมาให้เรากดโค้ดเพื่อที่จะเอากุญแจเปิดเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยผมว่าความปลอดภัยโอเคเลย แนะนำเลยครับอ๋อแล้วก็ถ้าเกิดเป็นสายชิลๆแนะนำเอากีตาร์มาอีกตัวนะครับ กีตาร์มาเล่นดีดชิลๆโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ถามว่าให้คะแนนเต็ม 10 ผมให้ 9.9 แล้วกัน ให้แค่ 9.9 เพราะว่าติดแค่เรื่องส้วมนิดนึง ผมไม่ชินกับการใช้แบบนี้ผมเลยไม่ได้ใช้นะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ วิดีโอนี้ก็ขอเป็นวิดีโอแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่คิดอยากจะมาแล้วไม่รู้ว่าต้องเตรียมตัวอะไรมาบ้างนะครับ ผมมาทำให้ดูแล้วว่ามันต้องมีอะไรมาบ้าง มันจะได้ไม่เสียเวลา แต่โชคดีที่นี่ก็คือ โชคดีตรงที่ว่ามันใกล้กับ Coles ใกล้กับ Bunnings มันสามารถเข้าไปซื้อของหรืออะไรที่ขาดเหลือได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าไปที่อื่นบางทีผมไปดูมาอีกที่หนึ่งห่างจาก Coles ประมาณแบบครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย มันอยู่กลางป่าเลยอะไรเงี้ย แต่มันก็เป็นอารมณ์คล้ายๆกันแต่มันก็สวยดี ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆสำหรับที่ใครอยากจะมาจากซิดนีย์ผมว่าคุ้มมาเถอะครับ มาได้ยิ่งมาวันธรรมดาน่าจะจองง่าย ชิลมากไม่มีใครมายุ่งอะไรเลย โอเคครับผม รอดูคลิปหน้าว่าผมจะไปไหนทำอะไรเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ